แม้ว่าจะเป็นเรื่องที่ดูเหมือนเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ง่ายแต่ก็มีผลกระทบต่อชีวิตและสุขภาพอย่างรุนแรง ชายหนึ่งจากจีนเกือบเสียชีวิตเพราะกินอาหารที่ดูเหมือนเป็นเรื่องปกติปกติแต่มีพฤติกรรมอันตรายที่ซ่อนอยู่อย่างไม่คาดคิดมีอีก ห้า อาหารเสี่ยงที่ควรระวังด้วย วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เว็บไซต์ Hk ศูนย์ หนึ่ง รายงานเรื่องราวของนายเหยา นามสมมุติ จากเมืองหางโจวประเทศจีนที่เกิดอาการปวดท้องและอาเจียนรุนแรงจนเขาต้องขอความช่วยเหลือที่ศูนย์บริการสุขภาพชุมชนแต่แพทย์ตรวจพบว่ามีภาวะช็อกและต้องส่งเข้า ไอซียู ทันที เหยาได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีและเขาก็รอดชีวิตมาได้หลังจากที่แพทย์วินิจฉัยว่าเขาเป็นโรคข้าวผัด Fried Rice Syndrome ซึ่งเป็นภาวะอาหารเป็นพิษจากเชื้อแบคทีเรียบาซิลลัส ซีเรียส Bacillus cereus ที่อยู่ในอาหารเหลือหรืออาหารที่เก็บไว้นานเกินซึ่งเกิดขึ้นได้บ่อยในช่วงฤดูร้อนและฤดูใบไม้ร่วง แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเพียงกับข้าวผัดเท่านั้น มีอีก ห้า อาหารเสี่ยงที่ควรระวังด้วย อาหารประเภทแป้งเช่นข้าวหรือขนมปังและเหล้าหมักบางชนิดซึ่งแบคทีเรียสามารถขยายพันธุ์ได้รวดเร็วและสร้างสารพิษในอาหาร ผักใบเขียวหากทิ้งไว้นานเกินไปหลังจากปรุงสุกหรือข้ามคืนมีแนวโน้มที่จะผลิตไนไตรท์ในปริมาณมากซึ่งอาจส่งผลต่อชีวิตได้ในกรณีที่รุนแรง ผลิตภัณฑ์อาหารทะเลเช่นกุ้งและปูหากไม่ได้รับการจัดเก็บอย่างถูกต้องจะส่งผลต่อระบบย่อยอาหารตับและไต เห็ดหากแช่หรือปรุงสุกและทิ้งไว้นานเกินไปอาจทำให้เกิดสารพิษที่ทนความร้อนและเสียชีวิตได้ ไข่ลวกหากไม่ผ่านการฆ่าเชื้ออย่างสมบูรณ์มีแนวโน้มที่จะมีแบคทีเรียก่อโรคเติบโตเช่นซัลโมเนลลาซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อระบบทางเดินอาหาร แบคทีเรียเหล่านี้สามารถขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วและสร้างสารพิษที่ส่งผลต่อสุขภาพของเราได้อย่างรุนแรง ดังนั้นการระวังอาหารเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญมาก คุณเคยเจอปัญหาการเป็นอาหารเป็นพิษหรือไม่บ้าง มีความคิดเห็นอะไรต่อเรื่องนี้ ชวนพูดคุยกันในกลางคนเลย